เอาครับ พามาชมพวงเพชร หญ้าหกๆ หญ้าหกครับ หกจนบ่เห็นหัวมัน
บอกไปนวลว่าหน่อยๆ นึงเก็บรถมา
นี่ครับ หกครับ หญ้าหกคัก หัวมันก็ค่อนข้าง คือเป็นแตกลายงาครับ หญ้ามันหัด แตกลายงา แตกลายงาปานพระสมเด็จ มื้อนี้เอาหกล้อมาใส่ครับ หกล้อมาใส่เลย ยังถอนบ่แล้วนะครับ ยังอยู่ พอกระเทินเอาเหยาะแยะ ปีนี้หญ้าหกแฮงครับ ปีหน้าแก้ตัวใหม่ น่าจะหกกว่านี้ กับเจ้า TL คุณปู่เหมือนเดิม
ครับ หัวมันกินยางครับ กินยางขนาดไหนครับ ครับ หัวมันกินยาง หัวใหญ่หัวโตครับ
<laughs> มันน้ำหยดเนาะ สายยางบ่ได้กู้ออกนะ มันยางหกโพด นี่ครับ หัวกะสิอยู่ประมาณนี้
หัวใหญ่หลายฟันบ่ขาด
เอาเทียบเบิ่งดู เพียงแอวบ่
เอวบ่ได้เอาข่อยเด้อ
ความยาว
บ่เพียง บ่เพียง บ่เพียงหัวเข่า มาเทียบกับคนสูงเนาะ
ผมหัวบ่ติดนี่ครับ บ่ใหญ่หรอกครับ บ่ยาวปานใด
แล้วบ่เทียบกับคนสูงเนาะ คนที่เทียบก็เทียบ
ถอนมันใกล้บ้านครับ เหลียวเห็นอู่แขนอยู่หั่นก็ขี้คร้านแล้วบัดนี้ หญ้าหก หญ้าหก แปลงตรงข้ามกะนะครับ ซึ่งไถแล้วนะครับ มื้อนั้นบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ ถ่ายมาไถยามคืนเนาะ ประมาณ 2 ทุ่มกว่าๆ ครับ เขามาไถ ไถร่องมันครับ มันจะได้ 4 เดือน มันจะเข้า 4 เดือนแล้วครับ นี่ครับไถ เอาครับ ส้มพื้นข้างล่าง ก็ค่อนข้างจะสะอาดอยู่ครับ ค่อนข้างจะสะอาดอยู่ ดินก็เริ่มแตกครับเริ่มแตกมะยา ดินจะเริ่มแตก 4 เดือนก็จะเริ่มลงหัวแล้วนะครับ แต่ก็จะเป็นโรคใบด่างนี่ครับ ซึ่ง89นี่จะชอบใบด่างครับ เพิ่นก็บอกว่ามันจะมีแมงวีขาวรบกวน ผมก็พยายามฆ่า มันก็ บ่หมดหรอกครับ ถือว่าเป็นโรคประจำตัวของมันสำปะหลังทุกมือนี่แหละ ครับนี่ครับถ้าเป็น89นี่ก็สิชอบเป็นเนาะ ถ้าจะ มันธรรมดาก็บ่ค่อยเป็นครับพวงเพชรนี่ก็สิแข็งแรงอยู่ ไม่ค่อยติดโรคไง เอาครับใกล้ค่ำแล้วครับเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นมันเนาะ ขออนุญาตเฮ็ดงานครับ สวัสดีครับ